ครับ ครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็เวลา 4 โมงกว่าๆ นะครับ ตะวันตกดินนะครับ ก็พอดีวันนี้นะครับ ผมจะเอา เขาเรียกว่าจั่นนะครับ จั่นใส่ปลานะครับ ผมจะมาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นะ ก็ตอนผมทำผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ กระบวนการทำนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ผมก็รีบทำรีบเสร็จนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็อันนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ เนี่ย แต่ถ้าคนอีสานก็น่าจะรู้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยข้างในนะครับ ก็จะมีเชือกสามเส้นนะครับ นะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกครับ ก็นี่คือกลไกนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ก็คือน้ำมันจะไม่ลึกจนเกินไปนะครับ นะ แต่ถ้าลำห้วยแบบว่าแบบตรงลงเลยไม่ใส่ไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ จะโอเคนะครับ นะฮะ ผมจะหันหน้าไปนี้นะครับ นะ ครับ ผมก็ได้ใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ กะประมาณนี้นะครับ กะต่อไปผมกะจะเอาโพดไม้นะครับ เนี่ยนะครับ มาปกเอาไว้ข้างหน้านะครับ นะ ครับ ครับ อยู่ไปอยู่มาก็ค่ำนะครับ คือว่าห้วยบ้านผมนะครับ คือเว้าง่าย ปลาบ่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่า คนเขาหากินหลายนะครับ บ่แม่นหากินธรรมดานะครับ หาสิแตกนะครับ <laughs> นะครับ ก็ปลาเปอก็บ่ค่อยหลายคือสมัยแต่ก่อนนะครับ นะ สมัยแต่กี้นะครับ คือว่าห้วยมันยังมีต้นไม้นะครับ นะ ทีนี้น้ำมัน ยามฝนนะครับ น้ำมานะครับ ต้นไม้ก็เลยเหี่ยไปนะครับ คือว่าเดือน 4 เดือน 5 นะครับ สมัยแต่กี้แต่ก่อนนะครับ เฮาย่างลงมานะครับ คือมันจะเห็นเลยนะครับ ปลา พวกปลาค่อนะครับ มันแบบว่ามันขึ้นมาหายใจ เพราะว่าช่วงอากาศเดือน 2 เดือน 3 นะครับ อากาศเย็นๆ นะ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ กะบ่มีนะครับ เพราะว่ามันมีตั้งแต่มียาฆ่าหญ้านะครับ สารเคมีนะครับ มันไหลลงมา แล้วก็พวกขยะพวกหยังนะครับ นะ มันไหลสะสมมานะครับ ปลาก็เลยบ่มีนะครับ เพราะว่าคนสิแตกหลายนะครับ ครับ นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาแบบว่าพุ่มไม้นะครับ มาทำให้เป็นอุโมงค์นะครับ นะครับ ให้ คือเอาไว้ข้างหน้านะครับ นะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวนะครับ รอนะครับ มาดูนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ จะมีตัวไหมนะครับ นะครับ รางที่ 2 นะครับ นะครับ เนี่ย นี่ครับ ใส่ไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่โดนนะครับ นะครับ <laughs> ครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอมาลุ้น หลังนี้นะครับ ว่าจะโดนตัวไหมนะครับ ก็จะเป็นลำห้วยนะครับ นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ